สวัสดีครับ มาทำข้าวจี่กันครับผม ข้าวจี่ ใส่ ใส่ไข่นะครับผม ใส่ไข่นะครับ
ชูรส
นี่ไข่นะครับ เตรียมเอาไปทา เอ่อ ข้าวที่เรากำลังจี่อยู่นะครับผม ข้าวจี่นะครับ ตีไข่ให้แตกครับผม ก็มี ทางรสดีชูรสน้ำตาลนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ นี่หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ นี้ก็ค่อยๆกลับด้านไปนะครับ เดี๋ยวจะไม่เอานะครับ ค่อยๆกลับแล้วก็ ให้เขาแห้งนิดนึงเราก็ เอาไข่มาโรยหน้า ว้า น่าจะหอมน่าดูครับ นี่วิธีการทำครับ ปั้นข้าวแน่นๆแล้วก็ ใช้ไม้นะครับ ใช้ตะเกียบ เสียบเข้าไปเพื่อที่จะได้ง่ายนะครับผม บีบให้แบนนิดนึงให้ให้แน่นนะครับ เพราะว่าเราต้องไข่มันเป็นน้ำนะครับ เราต้องบีบให้แน่น เทคนิคนะครับผม ข้าวมันจะไม่ยุ่ยนะครับ อืมจะประมาณนี้นะครับ อ่าสองอันนะครับ สองอันครับผม ใส่เกลือไหมครับ ไม่ได้ใส่เกลือ
ใส่รสดีเด้
อ๋อแม่บ้านบอกไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เกลือนะครับ ใส่กับไข่ไปแล้ว
ใส่รสดีเธอ
นะครับ นี่คือครัว ครัวบ้านๆนะครับผมใช้กระเบื้องเก่า มาล้อมบริเวณเตากันลมครับ อากาศเย็นนะครับผมมีลมแรง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเรา จะใช้ไข่นะครับ อืมก็พลิกกลับด้านนะครับ ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับผม เริ่มสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวจะได้ใส่ไข่กันนะครับ ชีวิตบ้านๆนะครับ อากาศเย็นๆหนาวๆ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวซ้ายมือเริ่มมีสีเหลืองนิดๆอ่าเริ่ม ส่งกลิ่นหอมนิดๆแล้วครับ ก็ เหลือ ตัวขวามือนะครับยังรออีกสักครู่ ไฟเริ่มอ่อนเติมถ่านนิดนึงครับเติมถ่านเข้าไปอีก อ้าวเริ่มแห้งแล้วตัวซ้ายเริ่มแห้งแล้ว ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับผม ผ่านไปห้านาทีครับ เริ่มมีสีเหลืองขึ้นมาแล้วครับหลังจากที่เติมถ่านเข้าไป เดี๋ยวเราได้ใส่ไข่แล้ว ตามกันต่อนะครับ แหมตัวซ้ายนี่สวยเลยครับ
หลายรอบอยู่แล้ว
อ่าโรยไข่แล้วครับ ใช้ไข่โรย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 นะครับ แล้วก็เอามาย่างไฟต่อนะครับ โอ้หอมไข่แล้วครับใส่ไข่ต้อง เดี๋ยวต้องพลิกบ่อยๆนะครับเพราะว่าเขาเป็นน้ำเขาจะหยดลงนะครับเราต้องพลิกบ่อยๆ สีจะได้สวยเอาสักสองรอบสามรอบครับผม อ่าหอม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  อืมตัวนี้ก็สีสวยแล้วครับ เดี๋ยวรอใส่ไข่ โอ้ลมครับ ลมแรงมาก อ้าวสีสวยแล้วนี่ขนาดรอบเดียวนะครับ ดูรอบสองนี่โอ้โห ขึ้นมาเต็มที่ ต้องพลิกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาจะไหม้เอา สีเริ่มสวยแล้ว พลิกไปเรื่อยๆครับโอ้ตัวนี้สวยแล้วสวยงามแล้วนะครับ หอมมากนะครับหอมหอมมากหอมมาก อือหือ
สักรอบสิ
เอาอีกรอบนึงนะครับเอาอีกรอบนึงอ่า จัดไปครับจัดไป ราดหนาๆเลยครับหอมหอม อ่าวางแล้วนะครับ เพราะเขาเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวข้าวมันจะยุ่ยออกนะครับ อืมหอมหอมหอม พริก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  นาวนานนานนาน แจ่มเลยครับแจ่มเลย อันนี้สีสวยมากเลยครับโอ้ นี่รอบสองนะครับวันนี้รอบแรกยังไม่ไป
อืม ถ่านเขาคือร่อยหรอแท้
สวยครับผม เราด้านข้างใส่ครับ เนื่องจากที่หน้าเขาสวยแล้วเดี๋ยวเอาด้านข้างใส่อีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้แล้ว ทานถือว่า ไฟไม่แรงนะครับไฟไม่แรง เดี๋ยวสักครู่ก็คงได้ชิมกัน โอ้ ด้านข้างฝั่งนี้ได้แล้วนะครับได้แล้ว อีกนิดเดียวครับผมอีกนิดเดียว ก็ถือว่าจบภารกิจไปแล้วครับ นี่ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับผม